สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะพานแห่งความหวังนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ใน อี พี ที่สิบแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะฮะจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อใหม่นะซึ่งจะเป็นหัวข้อที่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะให้แง่คิดให้กับท่านนะครับซึ่งหัวข้อใน อี พี ที่สิบนี้เราก็อยากจะให้หัวข้อว่าสิ่งประดิษฐ์ทุกอย่างย่อมมีผู้สร้างเสมอ หากว่าคุณต้องเดินทางพักผ่อนท่ามกลาง ธรรมชาตินะฮะ คุณคิดว่าบทเพลงไหนที่น่าจะเหมาะกับบรรยากาศในการพักผ่อนของคุณครับ ลองคิดดูนะฮะ มีบทเพลงหนึ่งนะที่วัยรุ่นชื่นชอบนะที่ได้พูดถึงธรรมชาติว่าสามารถรักษาความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับชีวิตของคุณได้นะฮะเป็นเพลงที่ดังมากเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะฮะ ซึ่ง เพลงนี้มียอดวิวสูงถึงสองร้อยกว่าล้านวิวเลยทีเดียวนะฮะ ร้องและแต่งโดยคุณแม็กณัฐวุฒิเจนมานะนะในบทเพลงที่ชื่อว่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะฮะ เนื้อร้องก็ประมาณว่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอเสือตัวใหญ่มันถามฉันว่ากลัวบ้างไหมฉันจึงตอบว่าไม่เท่าไหร่ ยังดีกว่าคนไร้หัวใจคือคนแต่งคงต้องการสื่อกับ เราว่าคนไร้หัวใจเนี่ยน่ากลัวกว่าเยอะ และคนไร้หัวใจนะฮะมีเยอะในเมืองใหญ่นะฮะ ท่อนฮุกของเพลงนี้เหมือนจะเชื้อเชิญนะฮะ คนที่ผิดหวังเสียใจนะให้ไปพักนะไปพักรักษาใจ อยู่ในธรรมชาติโดยบอกว่าเมื่อเราปวดร้าวจงเดินเข้าป่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอคนที่ไม่มีน้ำใจ ก็อย่าได้ลืมว่าในวันที่โดดเดี่ยวท้อแท้หรือเศร้าเนื่องจากอุปสรรคปัญหานะฮะ ก็ให้เราเดินเข้าป่านะไปอยู่กับธรรมชาติแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะฮะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีธรรมชาติสวยงามมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มีสัตว์นานาชนิดนะฮะที่สวยงามทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำและนกอีก ตั้งมากมายนะฮะหลายสายพันธุ์นะฮะคำว่าป่านั้นมีความหมาย มากกว่าที่เรา จะตัดเอาไม้เหล่านั้นมาใช้สอยสร้างบ้านนะต้นไม้ในป่าเหล่านี้ช่วยสร้าง และฟอกอากาศได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นแล้วนะฮะนักวิทยาศาสตร์ยังได้ค้นพบยารักษาโรคอีก หลายชนิดด้วยกันซึ่ง ได้จากพืชพันธุ์ที่อยู่ในป่าลึกนะฮะคุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าการทำงานของร่างกายที่ซับซ้อนและธรรมชาติที่สวยงาม และทำงานกันอย่างกลมกลืนเช่นนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรคุณเคยสงสัยบ้างไหมนะฮะหรือว่ามีใครสักคนนะฮะสร้างและออกแบบไว้หากว่ามีใครสักคน เป็นผู้สร้างไว้แน่นอนว่าเขาคงจะต้องมีฤทธิ์อำนาจมากๆเลยทีเดียว แล้วจะมีทางใดบ้างที่เราจะสามารถสัมผัสและทำความรู้จักกับอำนาจของพระผู้สร้างนี้นะครับ อันที่จริงนะเมื่อมองไปรอบๆตัวเราอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วนะเราก็จะพบว่าโลกของเรานี้เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมด้วยวัตถุประสงค์ในการดำรงอยู่ของมัน ไม่มีสักสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นมา โดยไร้ซึ่ง วัตถุประสงค์หรือว่าเจตนาพระเจ้าตรัสไว้ในหนังสือไบเบิลนะได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าในปฐมกาลพระผู้สร้างทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของผู้สร้างนั้นก็ปกคลุมอยู่เหนือน้ำนั้นนะฮะพระองค์ตรัสว่าจงเกิดความสว่างแล้วความสว่างก็ได้เกิดขึ้นมานะฮะ ผู้สร้างทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีจึงแยกความสว่างนั้นออกจากความมืด นะพระองค์ก็ได้ทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวันและส่วนความมืดนั่นก็เรียกว่าคืนมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่หนึ่งนะฮะ ส่วนในวันที่สองนะครับ ผู้สร้างก็ได้ตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกนะฮะน้ำออกจากกัน ภาคพื้นในที่นี้ก็หมายถึงชั้นบรรยากาศนั่นเองนะชั้นบรรยากาศที่เป็น อากาศแห้งๆนี่แหละครับ เราจะเห็นว่า มีน้ำเบื้องล่างแล้วก็มีน้ำเบื้องบนที่สูงขึ้นไปนะก็คือก้อนเมฆชั้นบรรยากาศเหล่านั้นนะก็จะมีความชื้นสูงนะซึ่งเมื่อถึงจุดควบแน่นไม่นานนะครับ ความชื้นที่อยู่ข้างบนก็จะตกลงมากลายเป็นเม็ดฝนนะให้กับเรานั่นเองนะก้อนเมฆเหล่านั้นก็จะเป็นน้ำอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างบนนะฮะความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งก็คือชั้นบรรยากาศของโลกนะฮะ คือเขาเรียกบอกว่ามีเจ็ดชั้นด้วยกันใช่ไหมชั้นบรรยากาศจะช่วยกรองเอารังสีอุลตราไวโอเลตนะซึ่งจะทำร้ายผิวหนังของเราทำให้เกิดมะเร็งนะฮะและทำให้สิ่งที่ เป็นวัตถุนอกโลกที่จะตกลงมาในโลกของเรานั้น ก็คือพวกอุกกาบาตนะสุดท้ายแล้วก้อนหินเหล่านี้ก็จะหลุด จากห้วงอวกาศแล้วก็เมื่อเสียดสีกับชั้นบรรยากาศก็จะลุกเป็นไฟนะในที่สุดก็ หลอมละลายไปแล้วก็ไม่ตกลงมาสู่โลกและทำอันตรายให้กับมนุษย์นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยจะมีหินอุกกาบาตที่ตกลงมาในโลกเนี่ยราวประมาณยี่สิบล้าน ชิ้นด้วยกันนะฮะแต่เมื่อมาถึงชั้นบรรยากาศแล้วนะเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยที่ชั้นบรรยากาศเนี่ยคอยปกป้องนะฮะ และทำให้วัตถุนอกโลกเหล่านั้นไม่เป็นอันตรายต่อโลกนะฮะดาวเคราะห์น้อยของเราใบนี้นะครับเรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าไหมฮะในการที่พระเจ้าได้ปกป้องเรานะฮะ ด้วยการสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแรงเป็น ชั้นบรรยากาศเหล่านี้ให้กับเรานะส่วนในวันที่สามและวันที่สี่นั้นพระคัมภีร์หรือว่าหนังสือไบเบิลก็ได้เล่าต่อไปอีกว่า ผู้สร้างนั้น ได้ตรัสว่าน้ำที่อยู่ในใต้ฟ้าก็จงรวมกันกันอยู่ที่แห่งเดียวนะที่แห้งจงปรากฏขึ้นก็เป็นดังนั้นที่แห้งในที่นี้ก็หมายถึงผู้สร้างก็ได้บอกว่าให้เกิดพื้นดินนั่นเองนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะผู้สร้างยังตรัสว่า แผ่นดินก็จงเกิดพืชนานาพันธุ์นะดังนั้นเราจึงได้เห็นโลกของเรานี้ได้รับการแต่งแต้มไปด้วยสีสันมากมายเช่นดอกกุหลาบสีชมพูดอกมะลิสีขาวนะฮะดอกบานไม่รู้โรยสีเหลืองหรือว่าดอกพุทธรักษาสีแดง นะฮะดอกรักสีม่วง สิ่งสวยๆงามๆเหล่านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้านะหลากหลายสีสันถูกสร้างไว้ในวันที่สามนี้เองนะครับ ส่วนในวันที่สี่นั้น ผู้สร้างก็ได้บอกว่าจงมีดวงสว่างบนฟ้าเพื่อแยกนะฮะวันออกจากคืนให้ดวงสว่างเป็นหมายกำหนดฤดูวันปีนะให้ดวงใหญ่ครองวันส่วนดวงเล็กนั้นก็ให้ครองคืนนะฮะพระองค์ทรงสร้างดวงดาวต่างๆด้วยนะครับมีเวลาเย็น และเวลาเช้าเป็นวันที่สี่นะครับ คุณเคยนึกถึงความจริงเหล่านี้ไหมว่านะฮะถ้าหากว่าโลกของเรานั้นอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ นะฮะอีกนิดหนึ่งเราก็จะถูกเผาไหม้และถ้าหากว่าเราอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์อีกนิดหนึ่งนะฮะ อีกนิดเดียวเท่านั้นเราก็จะหนาวตายและถ้าหากว่าโลกของเรานั้นหมุนช้าลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้นไม้และท้องทุ่งก็จะถูกเผาไหม้ในเวลากลางวันและก็จะแข็งตายในเวลากลางคืนนะครับในการที่โลกอยู่ในวงโคจรที่พอดีนะฮะแกนโลกของเราก็เอียงในมุมที่พอดี และความเร็วในการหมุนของโลกของเรานี่ก็พอดี ตำแหน่งระหว่างระยะห่างดวงอาทิตย์ และก็โลกของเราก็อยู่ในตำแหน่งที่พอดีราวกับว่าโลกและดวงดาวต่างๆเหล่านี้ถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจและก็มีเจตนา เราคงจะกล่าวได้เพียงว่า ความลงตัวที่พอดีเช่นนี้มันยากเกินไปนะฮะ มันยากเกินไปที่จะเกิดขึ้น ได้อย่างบังเอิญนะฮะเอาละนะฮะส่วนในวันที่ห้าและวันที่หกนั้นนะครับหนังสือไบเบิลก็ได้กล่าวต่อไปว่า ผู้สร้างได้ตรัสว่าน้ำจงอุดมด้วยฝูงสัตว์ที่มีชีวิตและนกจงบินไปมาข้ามฟ้าเหนือแผ่นดินพระผู้สร้างได้สร้างสัตว์น้ำสัตว์ปีกและสัตว์อื่นๆนะอีกมากมายหลายชนิดและในวันที่ห้าและวันที่หกนะฮะ ในวัน ที่หกนะฮะ หนังสือไบเบิลก็ได้บอกว่าให้เราสร้างมนุษย์ ตามแบบของเราให้เหมือนอย่างเราเพื่อจะได้ครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในอากาศและฝูงสัตว์ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไปนะฮะดังนั้นพระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตาม แบบอย่างของพระองค์นะฮะตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระเจ้าก็ได้สร้างมนุษย์ขึ้นและได้ทรงสร้างให้เป็น ชายและก็เป็นหญิงนะฮะ พระเจ้าได้ทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้นะฮะทรงเห็นว่าดียิ่งนักนะฮะก็มีเวลาเย็น และเวลาเช้าเป็นวันที่หกนะครับ ในวันสุดท้ายนะฮะพระผู้สร้างได้สร้างสิ่งที่พิเศษมากๆนะฮะคุณพอจะเดาได้ไหมว่าสิ่งนั้นคืออะไร ฟ้าและแผ่นดินและบริวารทั้งสิ้นที่อยู่ในนั้นพระเจ้าทรงสร้างสำเร็จดังนี้แหละส่วนในวันที่เจ็ดนั้นพระเจ้าก็ได้ทรงเสร็จจากการงานที่พระองค์ได้ทรงทำมันนั้นนะฮะในวันที่เจ็ดนั้นก็ทรงพักจากการงานทั้งสิ้น ของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำนะฮะข้อความในตอนนี้ได้กล่าวถึงฉากสุดท้ายในการที่พระเจ้าสร้างโลกนะทุกวันนี้คนทั่วโลกรู้จักกันดีในการยอมรับ ในเรื่องของปฏิทินการนับวันเวลานะฮะบอกว่าหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีอยู่เจ็ดวันนะฮะคำถามก็คือว่าหลักการในการนับสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันนั้นมาจากหลักฐานหรือปรากฏการณ์ในเรื่องอะไรนะฮะ สังเกตดูนะครับหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเนี่ย ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติตรงที่ว่าโลกหมุนรอบตัวเองครบหนึ่งรอบจึงใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยราวประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะเราก็เลยนำมา นับเป็นวันนะฮะ ส่วนหนึ่งเดือนละครับมาจากอะไรครับ ทำไมหนึ่งเดือนจึงจะต้องมีสามสิบวันนะฮะแน่นอนก็มาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ดวงจันทร์นั้นเป็นดาวบริวารของโลกแล้วก็มันจะต้องหมุนโคจรรอบโลกของเรากว่าจะครบหนึ่งรอบก็จะต้องใช้เวลาทั้งหมดราวประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ วันนั่นเองนะครับ ส่วนหนึ่งปีก็มาจากการที่โลกโคจร นะโลกของเราอยู่ตรงนี้แล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ไปเรื่อยๆนะกว่าจะครบหนึ่งรอบก็ใช้เวลาทั้งหมดสามร้อยหกสิบวันถึงสามร้อยหกสิบห้าวัน สิ่งเหล่านี้นะฮะเรายอมรับแล้วก็นำมานับเป็นหมายสำคัญในการกำหนดฤดูกาลวันปีนะฮะ แต่คำถามก็คือว่าหนึ่งสัปดาห์ละครับมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในเรื่องอะไร นะฮะทำไมหนึ่งสัปดาห์จะต้องมีเจ็ดวันด้วยนะฮะ คำตอบก็คือ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันเกิดจากปรากฏการณ์ในการทรงสร้างของพระเจ้าเมื่อตอนที่พระเจ้า สร้างโลกของเรานั่นเองนะครับทั้งหมดใช้เวลาไปเจ็ดวันด้วยกันในการทรงสร้าง นี่จึงกลายเป็นหลักฐานนะฮะ สำคัญนะเป็นหลักฐานเดียวที่เตือนความจำของเราว่าแท้จริงแล้ว เราเกิดมาจากไหนต้นกำเนิดของชีวิตดวงดาวแล้วก็จักรวาลนะฮะมีจุดกำเนิดมาจากอะไรนะฮะธรรมชาติฤดูกาลนะการนับเวลาเหล่านี้หากเราใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วนแล้วเราก็จะ พอที่จะเข้าใจและมองเห็นถึงอำนาจของพระผู้สร้างได้อย่างไม่ยากนักนะครับขอให้คุณได้ใคร่ครวญกับคำพูดหนึ่งที่ได้กล่าวว่าในทุกสิ่งของธรรมชาติมักที่จะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับธรรมชาติก็เป็นหนังสือที่เราจะเรียนรู้นะฮะเราสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างนะฮะจากธรรมชาตินะฮะเมื่อเราสังเกตธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นเมื่อมองดูต้นไม้การที่ต้นไม้ดูดซึมเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วก็คายออกซิเจนออกมานะฮะวิธีการแลกเปลี่ยนก๊าซนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า ให้เราอย่าตอบแทนความชั่วด้วยการแก้แค้นแต่ให้เรา ทำความดีตอบแทนหากว่าเรามองดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะฮะมากกว่านี้เราก็จะค้นพบว่าธรรมชาติของพระเจ้าก็ได้ทรงสร้างแง่คิดแล้วก็บทเรียนต่างๆนะให้กับเราได้มากทีเดียวนะเราสามารถเรียนรู้นะฮะจากบทเรียนเหล่านี้นะฮะ จากธรรมชาตินั่นเองนะครับฉะนั้นให้เราใช้เวลานั่งศึกษาธรรมชาติแล้วก็ใคร่ครวญถึงบทเรียนที่ธรรมชาติได้ให้กับเรานะฮะแม้แต่เยาวชนคนหนุ่มสาวก็สามารถที่จะได้รับประโยชน์มากมายจาก การที่เขาอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะฮะในวันนี้นะครับสำหรับใครบางคนหรือหลายๆคนนะฮะความเชื่อเรื่องกำเนิดจักรวาลโดยมีพระเจ้าเป็นผู้สร้างอาจจะเป็นความเชื่อใหม่สำหรับคุณ เพราะทุกวันนี้มีผู้คนจำนวนมากนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ ติดอยู่กับทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นะฮะ จนกระทั่งไม่ตระหนักรู้ถึงว่ามีพระเจ้าซึ่งเป็นผู้สร้างนะผู้ทรงเป็นต้นตอของชีวิตและประทานทุกสิ่งให้แก่เรานะฮะหลายคนอาจจะคิดว่าโลกนี้เกิดขึ้นมาโดยไม่มีใครสร้างแต่อย่างไรก็ตามนะปัจจุบันตอนนี้ก็มีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากได้ข้อสรุปว่าสิ่งมีชีวิตเป็นอะไรที่ซับซ้อนเกินกว่าที่จะเข้าใจได้ แม้แต่สิ่งที่มีชีวิตเล็กๆที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะฮะก็น่าจะเกิดมาจากบางอย่างที่เหนือมนุษย์เป็นผู้ออกแบบและก็สร้างสิ่งเหล่านั้นไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นมีนักฟิสิกส์ผู้หนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกนะฮะซึ่งเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันคนหนึ่ง ชื่อว่าด็อกเตอร์มิชิโอะคากุนะฮะได้ทำการทดลองเกี่ยวกับรัศมี แทคคิออนหรือว่าแทคคิออนเนี่ย มันเป็นอนุภาคเล็กๆที่เคลื่อนเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงโดยหลังจากการทดลองนะฮะท่านได้กล่าวว่าผมขอสรุปว่าเราอาศัยอยู่ในโลกที่ถูกสร้างขึ้นด้วยกฎต่างๆโดย ภูมิปัญญาอย่างหนึ่งนะท่านยังได้กล่าวต่อไปอีกว่าทุกสิ่งที่เราเรียกว่าความบังเอิญในวันนี้ดูเหมือนจะไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไปสำหรับผมเราอยู่ในแผนการอย่างหนึ่งที่ถูกปกครอง โดยกฎต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นถูกออกแบบ โดยสิ่งซึ่งทรงภูมิปัญญาในจักรวาลนะฮะนักฟิสิกส์ท่านนี้ได้กล่าวสรุปเอาไว้อย่างนี้นะฮะ คำถามที่อยากจะถามก็คือว่าถ้าโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ถูกออกแบบด้วยกฎต่างๆโดยภูมิปัญญาของผู้หนึ่ง ในจักรวาล คุณคิดว่าผู้ที่สร้างและออกแบบนี้คือใครกันแน่นะฮะ ทุกวันนี้เมื่อเราได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆในโลกนี้ทำให้เราตระหนักดีว่าทุกอย่างที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นจะต้องมีผู้สร้างผู้ประดิษฐ์ อย่างแน่นอน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการรู้ว่าคุณมีชีวิตอยู่เพื่อวัตถุประสงค์อะไรกันแน่นะฮะและคุณต้องการรู้ถึงต้นตอความเป็นมารู้ถึงจุดกำเนิดของคุณว่า คุณปรารถนาที่จะเข้าใจชีวิตว่ามีความหมายที่แท้จริงเช่นไรนะฮะคุณสามารถที่จะแสวงหาความช่วยเหลือจากพระเจ้าด้วยการอธิษฐานถึงพระองค์นะฮะ และพระองค์จะเปิดเผยให้คุณได้รู้จักพระองค์มากขึ้น ให้คุณอธิษฐานอย่างนี้นะครับข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสร้างชีวิตและโลกนี้ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานชีวิตและสิ่งดีต่างๆให้แก่ข้าพเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเปิดเผยพระองค์เอง เพื่อที่ข้าพระองค์จะสามารถรู้จักกับพระองค์ได้มากยิ่งขึ้น ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน การอธิษฐานง่ายๆเช่นนี้จะช่วยให้คุณได้พบและสัมผัสกับพระองค์ได้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรชีวิตของคุณให้คุณได้เพลิดเพลินกับธรรมชาติต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ ของคุณเองนะฮะและโปรดจำไว้ว่า สิ่งประดิษฐ์ทุกอย่างย่อมมีผู้สร้างเสมอ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ